โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาฟาร์มในโหมดการันตีของ rare 4ชิ้นทุกคนใน map นอริทนะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาฟาร์มธรรมดาทุกคนเราก็จะมาฟาร์มด้วยปืน AN Scope Night ทุกคนนะก็ขอ spoil หน่อยละกันทุกคนภายในคลิปเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ปืน AN เลยนะทุกคนนะ <laughs> ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้เลยจริงๆนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมจะเดินใน timing ที่แบบว่ามันพอดิบพอดีกับจังหวะที่เราแบบออกไปแล้วมันเหลือแบบแค่ตี้เดียวตี้สุดท้ายอะไรอย่างนี้นะก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้สักเท่าไหร่ทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาเพื่อจะดู trick การใช้ปืน AN Scope ไหนทุกคนผมก็จะแทรกให้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะก็อย่างเช่นที่เราเก็บ scope ทุกคนให้มันเป็นช่องเดียวนะเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ทุกคนเดี๋ยวผม เข้าไปดูแป๊บนึงนะครับ นี่อย่างเช่นแบบนี้นะทุกคนนะ scope Night ปกติที่ผมใช้ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาเข้า safe แบบนี้นะทุกคนนี่มันก็จะเต็มพอดีนะ อันนี้ที่นี้ก็คือผมบอกมาตลอดเลยนะทุกคนนะใครที่เห็นแล้วบ่อยๆก็จะ <laughs> อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะทุกคนนะแต่ผมขอบอกซ้ำอีกทีเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะหรือว่าใครที่มาใหม่นะทุกคน เราจะทำให้เป็นช่องเดียวเพราะว่ามันจะได้ประหยัดพื้นที่ช่อง safe นะทุกคนเนี่ยเราก็จะเหลือพื้นที่ไว้อีกช่องนึงถ้าใคร safe 6ก็จะเหลือพื้นที่เพิ่มอีกนะโอเคสำหรับ trick แรกก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ trick ต่อไปที่เอาไว้เล่นผมก็จะแนะนำประมาณว่าเราเนี่ย ไม่ต้องใส่ตลอดเวลาทุกคน เราเจอคนปุ๊บใช่ไหมให้เราเนี่ยแอบก่อน ลงมาแอบก่อน แล้วก็ถือมีดมันจะได้สับไวๆทุกคนนะแล้วพอใส่เสร็จก็คือเราต้องไปส่องหรือว่าไปยิงเลยนะทุกคนจังหวะที่เราใส่ก็คือจังหวะที่เราจะยิงแล้วนะหรือว่าจังหวะที่มีคนมาชาร์จเราอย่างเงี้ยให้เราเก็บเลยนะทุกคนนะเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปทุกคนระยะชาร์จเล่น scope นี้มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะทุกคนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยระยะของ scope นี้การมองเห็นสิ่งปลูกสร้างหรือว่าแบบ ประภาคารต้นไม้ในแบบเนี่ยมันจะเห็นใกล้มากทุกคนแต่ว่าคนเนี่ยมันจะยังเห็นไกลอยู่นะทุกคนแทบจะเท่าระยะของ thermal ทุกคนนะหรือว่า night นั่นเอง แบบมันเห็นคนอะระยะเท่ากันเว้ยแต่ว่าเห็นพวกต้นไม้พวก สิ่งปลูกสร้างเห็นเขาเนี่ยเห็นไม่ไกลเท่าครับแต่ว่าจะเห็นคนเป็นสีส้มๆเนี่ยเห็นไกลอยู่เห็นเลยเขตไปอยู่อะทุกคนนะ โอเคมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปทำให้ดูเลยละกันนะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ต้องขอแนะนำร้านเติมเกม wizard gaming บริการเติมเกมราคาถูกที่มาพร้อมกันเลยราคาที่ถูกที่สุดในไทยนะครับผมอย่าง safe 4ช่องเนี่ยราคาเพียง68บาทและ safe 6ช่องเนี่ยราคาเพียง199บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าหากใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับอย่าลืมไปตัดกันเยอะๆนะครับ พายุเล
ဟို လည်းကျုပ်
ยเราเกิดไหนวะ อุ้ย
ဘယ်မှာကိုင်းတော့ကြာပြီ
ก่อนหน้านี้เลย มี เพื่อนใส่ไหนวะ
Watch this location.
บัตรชิ้นนี้ก่อนเลย
အဲ့နောက်က အောက်ကမှ ပါပါသေးလား
เผื่อมันเกิด เฮ้ยมันขึ้น
အကောင်လည်းပါမယ်ပါဟောမင်း ဟာနဘေးမှာ
เฮ้ย
နိုင်နိုင်
เพื่อนบอกว่ามี
အောက်မှာကောင်ကြံနေနေပြတယ်လေးလက်ပြနေအပေါ်တော့နေရောက်ကြံသေးရနော်ငါရှိရတက်လာပြီဟာဒီဘက်တက်လို့ရလားဟာမရမ ရမရမင်းဘက်ကလာမင်းဘက်ကလာနေပြီဟာ
เฮ้ยเจอ เพื่อนพูดอะไรไม่รู้ฟังไม่ออก มันจะวิ่งไปนู่น เจ็บ
ဟောပြနေပြီ
เฮ้ยไม่โดนเลยคนดู เสียดายมากเมื่อกี้ สาดได้ยิงฟรีจัดแล้วนะ อันนั้นบอดครับ อันนั้นวิ่งไปสองตัว
ထွက်ပြေး ထွက်နောက်ဘက်ကိုပြေးသွားတယ်ကွာ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ยิงโคตรฟรีทุกคน หลังเป็นบอท อุ้ยนู่นไง แล้วเราสุ่มมาเจอที่ไนท์เฉยเลยคนดู
This location. Understood.
เฮ้ยยังอยู่ ตายหนึ่ง
ဟိုကပြစ်တယ်ဟဲ့တော်တော်တော်
Target eliminated. Understood.
ကောင်မောမောကောင်ရ သွားပြီ အေးငါတော့ဟိုစနိုက်ပါကြီးနဲ့
Enemy here. Understood.
ဟောတွေ့တွေ့ပြီ
เฮ้ยเพื่อนยิงไหน
နိုင်နိုင်
โหแต่ เลยบาผมยังไม่ได้กินแก้ปวดอันนี้หว่ามี ครั้งหนึ่งที่เพื่อนมาร์คข้างหลังคนดู ซ้ายใช่ไหมเพื่อน อุ้ยและ airdrop ตรงนี้นี่หว่าผมลืมดูทุกคน
ဟိုတို့ဝင်ပြန်
เดี๋ยวผมขอเข้าไปในนี้ก่อนทุกคน เพื่อให้จะดูขึ้น เอ้าไม่เห็นหรออ๋อเห็นโอเค
ဟိုဒုက္ခ ကရင်ကြည်ဘူးနဲ့ဘွဲတာ
แต่ว่าเสียงก็ดังเหมือนเดิมนะ อุ้ย ได้กุญแจประตูน้ำมาครับ
ကွာ စကုတ် ကမှား သွားတယ်ကွာ P50 7စကုတ်တင်ဖြစ်
งี้ผมเดี๋ยวผมฉีดลงไปเล่นข้างล่างดีกว่าคนดู
ဟို तू က तू တတ်ထားတော့သွားကောက်ချင်လို့
โอเคเดี๋ยวเราใส่สโคปในเลยแล้วกันครับ
တော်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 
พายุหยุดแล้ว
อืมဘောထောက်ပေးတာနော်
ศพอยู่ตรงไหนวะคนดู เฮ้ย
ငါကောက်ပြီးထောက်လို့ရလားအေးနီးရထောက်ပေါက်လည်းနီးရသိလား
เจอศพแล้วครับ ยังไม่เจอเพื่อนเขานะ ผมเก็บตะโขบก่อน
ဆောဆော
แล้วก็ ดึง สับเซตเลย
ဟုတ်တယ် ဒီကောင်လေးဘယ်လာမှာလဲ
โอ้โหโดนสับปืนไปแล้วอ่ะ เผาใหญ่ด้วยทุกคน มา5 มือ 1ผมว่ามันแปลกๆละมันโดนดึงหมวกไปผมว่าไนท์ว่ะทุกคน
အိမ်ကြီးကလည်းပြစ်ခံရတော့လွယ်ချောင်းနေပါနော်
Watch this location.
ဒီဘက်ကပြစ်တဲ့နေခဏကြားတယ်သိလားတော့လာနေကြနေ
แต่ดูในนี้ก็รู้ครับว่าเป็นแม็กของปืนอะไร
အဲ့ဒါဘာအိမ်ကဘောတွေပဲရှိသေးတယ်
โอเค MK ทุกคนไนท์ จะบอกเพื่อนนะว่าเป็นเทอร์มอล
မင်းစင် တော့အဲ့တော့ ကြားတော့ပါအဒီဘေးလုပ်လို့ရတယ်
เฮ้ยเพื่อนแบ่งของแดงแล้วทุกคน ใช่ไหม หวังว่าเพื่อนจะแบ่งของแดงให้ทุกคนเราปูสโมกให้เพื่อนแล้วกันสโมก2ลูกที่เรามี
ဟောဟော
1ของ1
အဲ့က90လိုသေးတယ်
ขอแบ่งกันคนละ1ชิ้นนี้เหรอ
Watch this location. Understood.
เพื่อนเจอนะ
ပြစ်ခံပါအဲ့ဘက်ကပါအာဒီကောယူမလားလာလာအိမ် ထဲလာ
โอเคเกมนี้เราสวยครับทุกคน
အိမ်ထဲပြစ်ခံ ပါဟို ကပတ် လိုက်နေကြ
สุ่มมาเจอตี้ดีที่เขาแบบว่าเขาเคลียร์แล้วเขาแบบเล่นเองหมดเลยนะ ซึ่งเราเล่นช้าเราก็ไม่ทันอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรารอดู เศษซากที่เหลือแล้วกันทุกคนของแดงเราอดละ โอเคทุกคนเกมนี้ 290,000 1 คิว ดูดีกว่าว่าที่เรายิงมันคืออะไร ในคาหัวอย่างนี้โอ้โห มันเกิดอย่างนี้กลางวันแสกๆขออนุญาตติ่มเลยแล้วกันครับ เฮ้ยเพื่อนใส่ไนท์เลยว่าเอาดี เฮ้ยเพื่อนใส่ไนท์จริง แล้วเล่นไนท์เซตใหญ่กันนะทุกคน เซตต้มเตี้ยมอ่ะ เอาทิ้งกระเป๋าไปแล้ว อุ้ย เอาดี เจการ์ดแฝงในนี้200,000ทุกคน โอ้โหแล้วมันอยู่ ขอบเล
Watch this location.
ย แล้วผมก็เดินเลยละกันนะ
Watch this location.
ไม่รีรอครับ นี่อะไรอะ ลามี M59 เฮ้ยนี่ไงขึ้น มาแล้ว ระเบิดระเบิดครับ อุ้ย มันจะเป็นปะวะ ผมระเบิดสวนแล้วกัน บอกไปทันป่าวะคนดู อุ้ย ตายหนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้ว่าข้อมูลมันมีหรือเปล่า เฮ้ย ข้างนอกหิมะคนดู แต่หิมะนะ เหยียบพื้นหิมะ ตอนนี้เพื่อนไม่ออกมาว่ะคนดูชิบหายแล้ว เฮ้ยแล้วผมย่องเบา เฮ้ยมันวิ่งหนีเหรอเอาดี โดนเพื่อนทิ้งปะเนี่ย อุ้ยโดน สวยจัด อุ้ยเดี๋ยวผมกำลังจะใส่สโคปไนท์มองทุกคนเมื่อกี้ สวย เพื่อนยิงสะกดให้นะทุกคนเมื่อกี้ข้างบน เฮ้ย แล้วก็อีกตัวนึงวิ่งหนีไป เฮ้ยตาย
Nice.
มันจะตายเปล่าวะทุกคนเมื่อกี้ แล้วก็เหมือนมีตัวไกลๆมานะ แล้ว เดี๋ยวตีไหนเราหน่อยเป็นไงอุ้ย MK สวย คนดู เรากลายร่างแล้วเรากลายร่างแล้ว เสียใจเสียใจ หนูท่อกลายพันธุ์ สวยเพื่อนเจ็บ เจ็บหรือตาย เหมือนจะตายนะ เหมือนจะตายมากกว่านะ ใช่ไหม อ้าวผมนึกว่าตีใหม่มาผมคิดไปเองเหรอเนี่ย สวยเพื่อนจุ่มแล้วครับแสดงว่าหมดละ ผมก็จุ่มต่อเลย ไปเกินอีก โห AN ทุกคน เดี๋ยวเราดึงมาเลย ดึงเซตแบบสุดๆอะทุกคนตัวนี้ ยาปวดแล้วก็ยาครับ สิ่งที่ต้องใช้สิ่งที่จำเป็น เพื่อนเราล่วงปะเนี่ย ยังอยู่ โอ้โหใจหายใจคว่ำเดี๋ยวเราวิ่งไปชิดตึกเลยแล้วกันครับ
อุ้ย โอ้โหของทอง170,000ทุกคน ผมโซยเลยจังหวะนี้ผมโซยเลย ไป ขออนุญาตเดินเลยแล้วกันครับ มีคลื่นชี้ขึ้นข้างบนไม่รู้ว่าคนหรือบอทด้วย อุ้ยเจอ
Enemy here.
อุ้ย โอ้โห เกือบหลับ <laughs> แล้วผมเกือบหลับทุกคนเมื่อกี้ ไม่น่าไปส่องมันเลยไหน
Enemy here.
บอกเพื่อนก่อนว่าเธอเมาT7 ไม่ใช่ดิ มันลากไม่ได้เหมือน iPad นี่หว่า ระวังพี่ ได้เลยครับน้อง มันจะเซตดีนะ H4 ครับทุกคน H4 สั้น นี่ครับได้อยู่ 130,000ก็บอกนี้ เดี๋ยวเราเอาแม็กสำรองไปด้วยแล้วกัน เผื่อกระสุนไม่พอ โหมีผ่าให้ด้วย สวยดีอย่างงี้ เฮ้ย อะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อนนะใครยิงได้วะคน เพื่อนนั่นแหละ LPO ชา โอเคไม่ใช่เพื่อนเรา อยู่ตรงเพื่อนนะคนดูเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนอุ้ย ข้างล่างเรา
Watch this location. Watch this location.
เฮ้ยไม่ทันทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ทันจริง ชิบหายแล้ว โหโคตรฟรีเลยคนดูเมื่อกี้ถ้าผมไม่เช็คแม็กนะ มีสปอตนะอุ้ย จะบอกนะว่าไอ้เรายังไม่ได้กด ผมไม่กล้าเช็คเลยแบบคนดู แต่ว่าผมว่ายังไงมันก็ต้องกลับมาว่ะถ้าไอ้ดอกยังไม่เปิด แต่ถ้าผมกดแล้วมันกลับมาเนี่ย ยังไงมันก็รู้ว่าผมอยู่นี่นะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไป ตรงเขานี้แล้วกัน โอ้โอมีศพด้วยครับอวกาศด้วย โหศพเต็มเลยคนดู ขออนุญาตสับอวกาศใส่เลยแล้วกัน อุ้ยตกใจหมด หืม ศพเกลื่อนจัดอะคนดู แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันกดหรือยัง เรียบร้อยอุ้ย หรือมันปิดวะ โอ้โหมันเปิดแล้วปิดไอ้เหี้ยเอ้ยมันออกไปแล้วอะเนี่ยผมนึกว่ามันยังไม่กดด้วยซ้ำเมื่อกี้ งั้นเดี๋ยวเรา ไปไหนดี เอาแค่กระเป๋าโจโจหมดแล้วกันข้างหลังมีอะไรบ้างวะคนดู ผมจำไม่ได้แล้ววะ แค่นี้แหละ เพื่อนไปออกเหรอเพื่อนไปออกจริงด้วยครับ แต่8 นาทีละ ผมเก็บศพนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ออก โอเค โอเค เดี๋ยวเท่าไหร่อ่ะ
Let's extract here.
2 นาทีโอเคเดี๋ยวเก็บ ทิ้งศพนี้แล้วก็ไปครับ ไม่ได้หรอกคุณดู โอเคดีอันนี้ให้ด้วย โอ้โอ ของดีๆทั้งนั้น โอ้โห1,900,000ทุกคน
โอเคครับผมเนื้อหาต่อจากนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะครับทุกคนนะเกี่ยวกับ
รอเลยพี่
scope night นะทุกคนสำหรับใครที่มาดูเพื่อจะเอา trick scope night เนี่ยคลิปต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นแค่คลิปที่แบบว่าลงไปแล้วก็เก็บของออกนะทุกคนนะเพราะว่าผมเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยความที่มาเป็นตี้ด้วยนะทุกคนนะเพื่อนในทีมส่วนมากก็จะยิงออกหมดแล้วที่เหลือเดี๋ยวผมก็จะไปหา
เกิดเราอยู่ตรงกลางเลย รอขึ้นไป
โซยศพฟรีที่เขาปะทะกันตอนแรกทุกคนนะเพราะว่าเราเดินเกมแบบว่า จังหวะที่มันพอดีที่เราได้เปรียบสุดๆอะทุกคนก็คือการติดก่อนอะนะ
ไม่รู้ว่ะพี่
โอเคเกมต่อไปนี้ก็จะมีแค่เกมที่แบบว่าผมได้ออกแบบรัวๆเฉยๆนะทุกคนไม่ค่อยมีไฮไลท์ยิงเท่าไหร่ส่วนใครที่อยากดูเพื่อความบันเทิงแบบว่าผมออกรัวๆอย่างนี้ก็สามารถดูต่อหรือว่ารับชมต่อได้เลยนะครับผมนะ โคตรไกล
โคตรไกล
เดี๋ยวเรา
<laughs>
คนเกิดตรงนั้นคือหวาดเสียวอะ
ล้อซ้ายไปได้
ผมว่าเราดันไปอันนี้เลย
หรือว่าเราจะ
ไป ผมว่าจะชวนไปโมเอ้ยไปไฮ <laughs> ไปโมอีกแล้วไปโรงแรมอ่ะ
โอเคเอ้ยไปดิไป
ใช่แล้วเราก็ไปฟาร์มแบบเปื่อยๆเลย
แต่ผมว่า
ไปเลยไปละ
ไปฟาร์มแบบเปื่อยๆไปเลยไปเลย เข้ามาเลยละกัน บางทีเพื่อนมันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้
นี่อยู่บนหัวผมแก
โอเคผมกำลังขึ้นไป มันเจ็บจัด
ใช่เจ็บจัด
ไม่ตาย
เฮ้ยตาย เฮ้ยปืนพับ
สวย
เกือบตายอะผมอะ
ไปหลบในไหนวะ
เหลือสองตัวนั่นนะ
75วะ ผมเกือบตายเฮ้ยอกแดง อะไรอะ
เอ้า
เจอเหรอ
โดนอะไรแก ถอดไหนนะเข้าในตึกอะ ใส่
ถอดแล้วถอดแล้วถอด
เฮ้ยเชี่ยครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
ตาย
มี
โอแอมในนี้
อีกมีอีก ระเบิดระเบิด
ห้องนั้นมันเป็นห้อง ใช่ปะ
โอ้น้อง
เฮ้ยระเบิด
<laughs> อย่าเข้าไประเบิดเอา เล็งรอเล็งรอเดี๋ยวมันก็วิ่งออกมา อ๋อตาย
เอาเอื้อเอื้อ
ตายแล้ว
ห้องนั้นมันเป็นห้องปิดตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ไม่ได้ปิดพี่
ไม่ปิดเหรอ
หมด
ปิดตายนี่แกเนี่ยห้องนี้
เกือบละ โอ้โหเซตไนท์เลย
เฮ้ยใครยิงได้วะ
เซตไนท์เลย
เออตรงนี้ผมได้วะ
เย้ น่าจะตีเดียวกันกับไอ้พวกนี้ปะ
อืม ใช่เจเดียวกันหมดเลย
เขาปิดเราปะ
หลังจากปิดตี้นี้เสร็จเดี๋ยวผมก็รีเลยละกันนะทุกคนนะเพราะว่าตัวผมนี่หนักแล้วทุกคนเดี๋ยวแบกของไปให้เขาอีก ขึ้นเลยพี่
โอ้โห
ขึ้นมาเราตรงนี้แหละในส่องฟรีเลย เฮ้ยมี
เฮ้ยมีเสียงมาแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยตรงไหนวะ
มัน
รีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลย
มาเช็คเราดิเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ข้างบนมี
เอามันขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
น้อง
ใช่ปะวะ บอดเหรอ
ไม่รู้อ่ะขึ้นข้างบนอ่ะไม่รู้คนหรือบอท เฮ้ยหลังก็มาเฮ้ยพี่
นี่ไง
ที่ไหนปะ
ผมโดน เป็นไหนอ่ะแต่ไม่รู้ไหนไม่รู้ตีไหนเปล่า
ปืนในเลยอ่ะ จะเดินไปก่อนเลย โดนใครปะ
โดนโดนโดน
ตายหนึ่ง
ใครปาไม่รู้โดน
อุ้ยตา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 ย
สวยสวยสวยวิ่งขึ้นแล้ว
ตายตาย ตัวหนึ่ง
ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
ระวังเสียงรถ
เฮ้ยเจ็บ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 ใครปาอีกอะ
เฮ้ย
พลาดละ ตาย
สวย
เหลือสี่เหลือเอ้ยเหลือสองเหลือสอง เช็คดี
กูไม่ปีนมาละ
เออว่ะไม่แน่ก็อาจจะเป็นลูกค้า
ตรงแคมป์ตรงแคมป์ตรงแคมป์มี
โอเค โอ้ผมลืมเปลี่ยนอันนี้ออกว่ะผมฟัง
กดเล่นถอยหลังมา
เออ
กด moonwalk
อันนี้บอทมันเดินไปหามัน
อุ้ย หน้าผมมี
แกอยู่ไหนวะ
ตรงไหน
ผมมาเห็นเนี่ย
โอ้โหโคตรไกล
ตาย ตายสอง
สวยสวยเอ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อุ้ย มีอีกมี
ตายสองตัวหนึ่งล้มอยู่อะ
มีอีก
สวยมีอีกตัวไหนพี่
เคลียร์ให้แล้วเคลียร์ให้แล้ว
อุ้ยโดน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 ไม่ตายไม่ตาย
มาร์กไหนมาร์กไหน
นอนมันนอนว่ะนอนหลบว่ะ
มาร์กไหนมาร์กไหน
โดน
เออผมยิงได้
ตรงนี้
มาร์คมาร์ค
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
มาร์คได้ปะอุ้ม
ล้มเหมือนล้มอ่ะเหมือนจะล้มอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย
เหมือนจะล้ม
ตายตายตาย
ตรงมาผมตาย
ตายปะ สวยสวยสวย
อันนี้ผมกระสุนหมดละ ทำไมมันมาจาก airdrop อ่ะ
สวนหมดเหมือนกัน
ตายแล้วตายแล้วตัวล้มตายแล้ว
เออ โอเค
อ๋อพระคารโอเค อ๋อสังเกตการณ์ใช่ปะ
เนี่ย
ใช่
ใช่
เดี๋ยวใส่ใหม่
โอ้โหเฮดโฟมันไปรูดมาปะเนี่ยโอ้โหเซ็ตตัวอย่างกาก
ไปลูกใครมาไง
เจอเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้นี่ไงนี่ไงเจอละ เจอเงาละ
เจเงา ไงเงา E1 ว่ะ
อุ้ยเข้าหัว ตายไปดิ
ตรงไหนพี่
อยากรู้อยากเห็นเหรอ
ทำไมมีเงาวะ
เข้าหัวตรงประคารตรงประภาคาร
โอเค
ตรงประภาคารไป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 มันไร้ขาหัวชัวร์เลย ข้างในตึกไม่รู้
ลงทางไหน
ไม่ใช่ เป็นไรวะ
มีบอท
นี่ไงใช่ปะ
ไหนวะอ๋อนี่ไง
เนี่ย
นี่ไงใช่ปะวะ
ไม่ไหน
ที่แอร์
สไนไม่ไหน
ไม่ไหนเหรอ
เอ้าน้องตาย
โมซิน เย่
น้องเบอร์สามตาย
เอา
ที่ airdrop ส่องไปได้ปะ
เฮีย
โอ้ผมพายุว่ะไม่เห็น
เอาแล้วใส่
ที่ผมมีปืน
ใส่ไหนปะน่ะได้ใส่ไหนปะน่ะ
เออใส่ไหนเดินมาด่ะน้อง
Watch this location.
งั้นก็เล็ง mark แดงผมเลย ใส่ครับอือหือ
ใส่ด้วยไม่
เล็ง mark แดงเลยถ้างั้นอ่ะ มันน่าจะหิวในอยู่ ในนั้นอ่ะ เออดึงในไปละ
ตายเปล่าวะ
มันไปนั่น เข้าแขนนะดิ
มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้
ตอนนี้เป็นหน้าต่างปะวะ
เออผมโดนมายิงไป3 นัดแล้ว
เอาไปก่อนเลยหนึ่งลูก
ครับพี่
อุ้ยสองขึ้นสองขึ้น
สองตัวสามตัวเลย สามขึ้นสามขึ้น
เจ็บ ตายหนึ่ง
ตายตายหนึ่ง มีอีกนะมีอีกมีอีก
ผมรีแม็กอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยข้าง
ฮิ
เจอแล้วเจอแล้ว
นอกระเบียง
วมันฮิว
ระเบียงระเบียงระเบียง
อยู่ระเบียง
สวย
ตอนนี้กำลังใจเย็นผมยิงกระสุนอยู่ผมยิงได้
ระเบียง
ตายหมดตายหมดตายหมด
ระเบียงตาย
โหเซตไหน
โอ้โห นี่ไง ระเบียงโดนใครวะ โดนผม นี่เข้าหัวตาย
อันนี้ตายอันนี้ตายผม M67 ผมฆ่าใช่หก
โอ้เสียดาย
นี่ไงทีพอตมันไอตัวนี้เก็บของน้องไปนะมีที
ไอ้ที่ผมยิง
อุ้ย
พอตใน
ได้ของแดงพี่ทาร์เก็ตมอส
กระเป๋า สวย
โอ้ แล้วผมยิงมันไม่ตายอะแก อันนี้ปืนใคร AR 30อะกับ AX อะปืนใครทิ้งไว้ตรงนั้น
ของนี่ของพี่ นี่
โอเค
พี่ทิ้งไว้
อู้แล้วศพฝั่งน้องผมเต็มเลย
ไม่งั้นยิงไป
ไปออกหลังไฮได้ป่ะพี่
2
ได้ได้ได้
ศพฝั่งนั้นผม
เอ้ยเหลือตัวที่ผมยิงล้มอ่ะ พาผมไปดูหน่อยได้ปะ
ตรงไหนพี่
เผื่อมันเป็นในไอตัวที่ยิงล้มอ่ะที่แกบอกซ้ำตายอ่ะ
พี่ไม่ต้องไปเก็บหรอก พี่ไม่ต้องไปเก็บ
ตัว mark แดงเหรอ
ใช่ใช่ตรง mark แดงเสียงอะ โอ้ยขอดามวิ่งหน่อยเพื่อน อุ้ยหน้าผม
กำลังไปกำลังไป
มันไม่รู้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตาย
เหนื่อยมาก
เฮีย มันฟาร์มของคิวเลย
ตายปะแกตายปะ
ตายแต่ไม่รู้มันมีเพื่อนหรือเปล่า ผมไม่กล้าจุ่มของมันต่อ
โอเค
มีใครอยู่ใกล้ผมหรือยัง
ผมตามตูดอยู่ตามตูดอยู่
มันไล่ฟาร์มของอ่ะ เนี่ย AX เฮ้ยเดี๋ยวของเพื่อนไหมโอ้ไม่ใช่ AX สองกระบอก ไม่ใช่ของเพื่อนออบก็ได้ปะ เก็บของเลยเวลาจะหมดแล้วอุ้ย เฮียไหนข้าวหัว เฮ้ย
เฮ้ยตัวไหนตัวไหน
คนเหรอ
เฮ้ย เฮีย เก็บดีอย่างนี้
สวยสวย
สวยสวย เฮ้ย
ไม่ยุดด้วย
ตัวไหนตัวล่าสุดอะนะ
ใช่ ล่าสุดเลย
มันเก็บของมันไม่ถอดไว้เหรอ
ไม่มันนอนจุ่มเลยอ่ะ อ๋อ อุ้ยอย่างนี้ก็ หวานเจี๊ยบ
เป็นตะผม20
ดูตัวเอง ตายออฟหนึ่งตัวแรก โอ้ผมคิวไปโคตรเยอะ
เอ้าผมไปยิง AX ตายตอนไหนวะ
โอ้เข้าหัว
อ๋อโอเค
ตัวไหนก่อน
W
ไม่รู้
ตัวที่ผมบอกว่าผมยิงมันน็อกอ่ะมันคนละตัวกับตัวที่แกยิงผมไม่ได้เก็บ
อ้าว คนละตัวเหรอ
อ้าว
<laughs>